ไม่เหลือ1ฟรีสุดท้ายอย่าไปหยองปึ๊บ ลงต่อสวยตัวคูณอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหเพื่อนๆ คูณ32นะคะ 19,900 เท่าไหร่วะ92
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะกับสวีทโบนันซ่าวันนี้นะคะบาโบพกเครดิตมาอยู่ที่ 5,000 นะวันนี้ทุนอาจจะหนานิดนึงนะคะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามางัดสวีทโบนันซ่ากันดีกว่าอ่ะขออนุญาตปรับ bet นะคะเช็คราคาฟีเจอร์นิดนึง มา ทุ่มไปเลยนะไม้แรกเราทุ่มไป 4,800 โหใจหายแวบเลยเมื่อกี้ทำอะไรลงไปวะ หน้ามืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆอ่ะมาดูไม้แรกของเราวันนี้ดีกว่าปึ๊บ โอ้โหไม่คอมโบต่อนิดนึงล่ะ ซื้อไป 4,800 นะคะไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่าสวยอย่างน้อยก็บวกสปินมาอีก5นะคะ โอ้โหอย่าเละเทะนะ สวีทโบนันซ่าไม้แรกอย่าเละเทะนะขอร้อง สวยตัวคูณยังได้อยู่เพื่อนๆ ไปคูณ35ไป 1,092 โอเคตอนนี้ขอทุนคืนก่อนกำไรไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำอะไรลงไปหน้ามืดเหมือนกันนะเพื่อนๆมี5โอ้โหแล้วคูณ50สวย สวยครับขอคอมโบอีกหนึ่งรอบโอ้โหไม่มา เสียดาย 7,000 นะคะ227เอาโอ้โห57 7,257 เพื่อนๆเอาเรื่องว่ะ แตกเกือบหมื่นนะคะ ตอนนี้ทุนเราได้คืนละกำไรก็เน้นมากตอนเนี้ย โอ้โหแล้วคูณ50เพื่อนๆโคตรคุ้ม เอาอะไรมาไม่คุ้ม เมกา 1,440 นะคะโอ้โหแตกหมื่น เอาดิทุน 5,000 กำไร 5,000 เนี่ยตอนเนี้ย สวยเก็บตัวคูณไป144โอ้โหวันนี้คูณ50ลงโอ้โหคูณโอ้โหต่อหน้าต่อตา โอ้โหต่อหน้าต่อตา เจ็บช้ำเหลือเกินเพื่อนๆ คูณ100โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไรเพื่อนๆเราจะงัดต่อโอ้โหอีกหนึ่งตัวนะไม่มา ทุ่มไปเลยไป 10,500 ดูสิจะสักเท่าไหร่กันเชียว วันนี้นะคะบาโบมาเล่นช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะของวันอาทิตย์นะคะกับสวีทโบนันซ่า มา โหตัวคูณอยู่ไหนก่อน ลงตัวคูณหน่อยครับ สวยคอมโบต่อก็ได้อะมา โหตัวคูณกระตีดหนึ่ง โหตัวคูณ ไม่เป็นไรเพื่อนๆ ไม่เหลือ1ฟรีสุดท้ายอย่าไปหยองปึ๊บ ลงต่อสวยตัวคูณอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหเพื่อนๆ คูณ32นะคะ 19,900 เท่าไหร่วะ92เฮ้ยแตก 21,000 เอาเรื่อง ไหลต่อสวย ขอฟีเจอร์บวกหน่อยขอฟีเจอร์บวกก็ได้อะ อย่างน้อยก็ได้ตัวคูณ ไปดี 2,866 ไม้หนักนะวันนี้ แตกไม้หนักนะ ปึ๊บ โอ้เริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้วสวยครับไหลต่อโอ้โหแอปเปิล เสียดายแอปเปิลว่ะเพื่อนๆ 25,593 นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะปรับ bet เพื่องัดต่อไปแล้วกัน มา ความจริงก็ไม่อยากงัดแล้วนะแต่ก็ได้อะ เราเล่นไป 6,000 รอบนี้เอาเศษเล่น เหลือไว้ 20,000 เพื่อนๆตอนนี้เราเศษเล่นนะคะ วันนี้สวีทโบนันซ่ามาดีนะแต่คูณ100เมื่อกี้ชวดไปได้ยังไงก่อน มันคอมโบสักรอบหนึ่งก็ยังดีนะแต่แบบต่อหน้าต่อตาเลยไม่แตกให้สักกระติดหนึ่งด้วยนะ โอ้โหคูณ20สวย รอบนี้เราซื้อไปในราคา 6,000 นะคะไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า ไหลต่อสวยตัวคูณอยู่ไหน โอ้ตัวคูณอย่างเงียบเลยโอ้โหแล้วคอมโบอย่างหนัก โอ้ถ้าตัวคูณมาอีกสักตัวหนึ่งนะอ่ะ 2,800 ซื้อไป 6,000 ตอนนี้จ่ายมา 3,600 3,700 อยู่ ปึ๊บ เห็นไหมเริ่มเงียบแล้วไม้เนี้ย สองไม้แรกมันแตกแล้วไงเพื่อนๆไม้นี้น่าจะจ่ายอยู่แหละ หรือเปล่า หรือเปล่าตัวคูณโอ้โหไม่มา อ่ะ 2,124 นะคะเหลืออีก101อ่ะโอ้โห ขาดทุนไป190 บาทขาดทุนไป90 บาทอ่ะขอซ้ำอีกทีละกัน 6,000 มา เจ็บไม่จำนะซ้ำอีกทีเพื่อนๆ โอเค ยังดีบวกสปินมาอีก5เมื่อกี้2ไม้แรกเราแตกไปแล้วไงเนาะ ใช่ป่ะ โอ้แล้วดูอย่างเงียบ โอ้โห แล้วผลไม้อย่างเละเทะอ่ะ ถ้าจะให้ฟรีแบบนี้อย่าให้เลยดีกว่า ฟรีเกิน นะคะ สวยองุ่นลงต่อ โอ้โห ไม่มา โอ้เสียดาย ไหลต่อ ตัวคูณอยู่ไหนครับ แล้วดูดิ เล่นแง่หรือเปล่าเนี่ย บวก free spin มาเรื่อยๆ แต่แบบตัวคูณหายไปไหนหมด มาโบเล่นช่วงประมาณบ่ายโมงนะเพื่อนๆ เราพกทุนมาอยู่ที่ 5,000 เนาะ ตอนนี้กำไรเราก็ยังอยู่ที่ 15,000 เอ้ย ใช่แล้วดิ 15,000 ก็เราพกมา 5,000 อ่ะ ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ 20,000 ก็หักลบทุนเราก็กำไรประมาณ 15,000 โคตรคุ้มนะวันนี้ วันนี้โคตรคุ้มเลย เพื่อนๆคน โอ้โห รอบนี้อย่างชวน เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้บาโบทำเกมไหน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เพื่อนๆคนไหนอยากให้บาโบทำเกมไหนของค่าย PP หรือว่าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่ของสวีทโบนันซ่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้เลยนะ รอบนี้บาโบก็ยังเอาเศษเล่นนะคะ อยู่ที่ 600 เมื่อกี้มัน 700 มันซื้อไม่ได้นะ ก็เลยซื้อไป 600 โอ้โห แล้วคูณ 50 โอเค เราจะไม่ให้เกิน เราจะไม่ให้มัน ให้มันเนี่ย ให้มันอะไรนะ เราจะไม่ให้มันเข้าเนื้อของเรานะคะ 20,000 เนี่ย เราจะเอาเศษเล่น เศษมีเท่าไหร่ เราจะเล่นเศษแค่นั้นนะ ปึ๊บ ตัวคูณอยู่ไหนครับ หลังๆมาตัวคูณเริ่มลงแบบ มาบ้างไม่มาบ้างเลยนะ ดูดิ แล้วคอมโบอย่างหนัก ตัวคูณอยู่ไหนก่อน ดู โอ้โห พักเถอะ พักเถอะ โอ้โห โอเค สวย ก็ยังได้อยู่มา ตอนนี้เราจะเอาเศษเล่นนะคะ เศษ 1,400 กว่าๆเนี่ย ไป มันซื้อได้ 1,200 เราจะไม่ให้มันเข้าเนื้อของเรานะคะ 20,000 เราจะเหลือไว้นะคะ ก็วันนี้กำไรเน้นๆเลยนะ 15,000 เพื่อนๆ ปกติพกงบมา 5,000 นี่โอ้โห ก็ไม่เสียทุน แต่ก็ไม่ได้กำไรนะคะ แต่วันนี้เราก็ได้กำไรออกไปประมาณ 15,000 ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้เลยนะคะ คุยคนเดียวนี่ค่อนข้างที่จะเหงานิดนึงนะ ชอบความท้าทายนะคะ สามารถท้าทายมาได้แบบทุน100แตกแบบ 1,000 ให้ดูหน่อยแบบเนี้ย ทำได้ก็จะทำ ทำไม่ได้ก็จะทำนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับใครนะคะ เหมือนที่บาโบได้บอกไปนะคะ อยากให้ทำทุนเท่าไหร่ ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาโบด้วยนะคะ คลิปหน้าบาโบจะกลับมากับเครดิตเท่าไหร่ ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนเนี่ย ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?